โอ้ ปลิง ตัวใหญ่ไหม
เออ เจอปลิงพอดีปลิงตัวใหญ่นะ
อ๋อเหรอ
แล้วแม่ดาก็ไม่กลัว เพราะว่าเขาบอกว่าปลิงกินได้
อ๋อปลิงกินได้
แม่ดาก็ไปจับมาแต่ไม่ได้เอามือนะเอาไม้คีบมาตั้ง
อา
มาประมาณสัก4-5 ตัวนี่แหละพี่แดง เอามาให้เขาดู
ปลิงสีอะไร
นะ
สีอะไร
สีก็เหมือนปลิงน้ำจืดนี่แหละแต่มันตัวใหญ่แต่มันไม่ว่ายน้ำนะ
อ๋อ
มันค่อยๆคืบไปนะ
อ๋อคืบไป
คืบไป
อ๋อ
แล้วทีนี้แม่ดาก็หยิบมาเอาไปให้เขาดูเขาบอกว่าเอามาทำไมปลิงอันนี้มันปลิงกินคนไม่ใช่คนกินปลิง
อ๋อเหรอ
เกือบไปแล้วพี่แดง
โอ้โฮนี่อะ
เกือบดู
เพื่อความไม่รู้นะ เออปลิง
แล้วก็เลยเอาไปปล่อยเลย
เอาไปปล่อยเนาะโอ้โฮ
ค่ะเขาบอกว่าปลิงอันนี้นะมันกินคนนะมันไม่ใช่ปลิงที่คนที่จะกิน
อ๋อ อ๋อ เออ มันคนละปลิงกันเนาะ
นี่แหละที่ ค่ะคนละปลิงกันที่เราไม่รู้เขาบอกว่าปลิงอันนี้นะถ้ามันจับคนนะ
เออ เออ
มันจะยืดยาวมากเลยนะพี่แดง
โอ้โฮ มันกินเลือด
ค่ะมันกินเลือดเพราะว่ามันตัวใหญ่มากนะ
ใช่ไหม โอ้โฮนี่แหละ
พูดแล้วแม่ดาขนลุกเลย
เหรอ
กลัว
อื้อฮือ
แต่โชคดีที่มันยังไม่ได้จับแม่ดา
โอ้ถ้ามันจับแล้วมันไม่ปล่อยง่ายนะมันตัวมันใหญ่นะมันดูดติดเลยนะ
ค่ะมันตัวใหญ่
เออ
อุ้ยพูดมาแล้วยังหวาดเสียวเลยพี่แดง
เหรอ ตกใจเลยไม่
ตกใจเลย
เออดึงออกไม่ได้มันยืดอะมันเหนียวไง
มันใหญ่กว่าปลิงน้ำจืดนะ
ใหญ่กว่าเคยเห็นปลิงควายไหม
ใหญ่
ที่แถบท้องเหลืองๆอะ
อันนั้นยังเล็กกว่าอีกปลิงทะเลมันจะตัวใหญ่กว่าอีก
อ้อโอ้โฮนั่นก็ โอ้โฮมันดูดติดนี่คนบางคนนี่ร้องนะกลัว เออ แล้วคิดดูสิจะให้ใครดูก็ไม่กล้า
โอ้ยถูกค่ะ
ใช่ไหม เออเพราะมันเกาะอยู่ไง
อันนี้ก็คือปอกหวายนะคะเนาะ
โอ้โฮนี่ดูนะครับปอกเสร็จแล้วใช่ไหมนี่
นี่ค่ะ200ได้แค่นี้เหลืออีกประมาณเหลืออีกแค่นี้แหละค่ะ
โอ้โฮ 200 เออโอ้โฮ
เนาะ 200ได้นิดเดียว
นี่ อื้อฮือ
ถ้าเป็นหน้าฝนนะ
เหรอ
100ได้เท่านี้แหละค่ะ
โอ้หน้าฝนแล้วนะ
ค่ะหน้าฝนนี้100ได้เท่านี้แหละค่ะ
โอ้โฮนี่ได้พอแกงเลยนะเนี่ยเนาะหม้อหนึ่งเลย
ได้เยอะ อันนี้ 200 นะคะ200ได้น้อยค่ะถือว่าได้น้อยเพราะว่ามันเป็นหวายหน้าแล้ง
อืม อืม นี่เนาะก็เหลืออยู่แค่นี้โอ้โฮนี่แต่เปลือกเป็นกองนะครับเนาะ
ค่ะเหลือแค่นี้ก็จะปอกให้เสร็จค่ะ
เปลือกนี่กองหนึ่งเลย
โอ้โห
เนาะ
กองเท่าภูเขา
เออกองเท่าภูเขาเลยนะครับนี่อื้อฮือนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อา
ขอบคุณพี่แดงนะคะ
อา ไม่เป็นไรนะครับเนาะ
ขอบคุณที่มาคุยเป็นเพื่อน
มาคุยเป็นเพื่อนนะ
เพราะว่ามันเหงานะคะวันนี้
อ๋อมันเหงา
เงียบเหงา
นี่นะครับ FC นะครับ
เดี๋ยวจะปอกให้เสร็จก่อน
เนาะ อื้อฮือ โกโกไลท์กินโค้ก
กินด้วยกันไหมครับ
ไม่หรอก ผมไม่ชอบกินโค้ก โอ้โฮ ฮะ
หือ
อันเนี้ยเอาเขาไว้ล้างเลือดบนถนนนะ ผมจะบอกไว้เลย
ไม่เป็นไรครับผม
อ๋อ เหรอ
อร่อยดี
อร่อยดีเนาะ
หัวหนังเลย
พูดถึง อย่างคุณไลน์มีอะไรก็ไปคุยกับลุงมนในไลน์ไม่ต้องเอาพูดในไลฟ์สดแบบนี้ เพื่อที่จะมาโชว์ให้คนนั้นเห็น
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ นี่วันนี้นะ
คุณเก่งคุณไปเคลียร์กันเอง
เดี๋ยวแอดก็จะเดินกลับ ไปทางบ้านแล้วนะครับ
เราไม่นั่นคือเรา
วันนี้ลุงก็ไม่อยู่นะครับ ไปทำธุระนะครับ นี่นะก็เงียบๆนะครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศนะครับวันนี้ เอามาดูข้างในนะครับ นี่ข้างในนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเพิ่มเติมบ้างนะครับ นี่ใบไม้นะครับ วิ่งตามทิศทางลมครับ เป็นคลื่นเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ อากาศเย็นอยู่นะครับ ถึงว่าแดดจะแรงๆนะครับ แต่อากาศข้างในนี้จะเย็นอยู่เหมือนเดิมนะ นี่นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ